ที่งานเลาะเล่นกิน จงหมานจงสุขดี ขึ้นสูงสูงลงซาซา สามสองหนึ่งไป เบาดี จัว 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 เมฆลอย ตาลินลิน เมฆบางบางลอยดิดดิดดิดสามร้อยหกสิบยังอยู่คือเก่า ดูดหน้าดูดหลังจั่วจั่วจั่วเบาดีจั่วจั่วจั่ว เนี่ยคือหัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระยะสุดท้าย สองร้อยผ่านไป
ห่วยว่าอันนี้ <laughs> ยังสามร้อย
สามร้อย
จะลงหัวหน้าอยู่ดิ
ลงตัวลงตัว
คนละบังบ่
คนละบังครับคนละบัง
นี่ครับอารมณ์ช่วงเก็บกดเนาะพี่น้องบั้งไฟ เอา
เบาดีครับเบาดีดูดนมดูดนมดูดนม ดูดซ้ายดูดขวา หยุด หัน
เวลาเท่าไหรครับเวลาตอนนี้
ช่วงนี้อยู่สามร้อยเศร้าแล้วครับที่ถึง
โอ้ยังสูงบ่ครับ
สูงครับสูงสูงมาก
เจ้าเจ้าองศาครับผม
ประมาณหกสิบองศา
ปาดสามร้อยเศร้าพี่น้องหกสิบองศาครับผมบาน สิบหกร้อยผมบ่รู้พี่ผมไฟ <laughs> สมันนิ่งดีแต่
โอ้ยนิ่งขนาดครับนิ่งขนาดนิ่งเป็นนิ่ง
ฮะ
นิ่งขนาด
นิ่งขนาดบ่
สุดยอด
โอ้ผมยานหกร้อยอยู่มองไฟบาง เดี๋ยวว่าก็ท้าแท้ลูกพี่มองไฟเฮานี่หกร้อยพี่นี่ ทอสองนี่
ขึ้นแล้ว
โอ
ไป
บ่ครับ
้ ลอยเป็นลอยเบาดีพี่น้องเบาดี คุณอ่ะ อีก อีก เข้าหัว เข้าหัว ช่วงนี้ stop แล้วครับเข้าหัว stop
สต็อป
มันฮอนในเทิงมันได้พี่น้องเยอะเลย
เป็นไงครับอาจารย์อันอาจารย์เวลาบั้งไฟอยู่ลักษณะจังไงครับ
ประมาณเก้าสิบองศาครับช่วงนี้
เป็นไงครับเบาอยู่อ่ะ
เบาดี
ใส่หัวเป็นตะวันเลยนะอะไรครับ
เป็นพวกกลุ่มเลยครับผู้ไฟโกงนี่ เบาดีพี่น้องเบาดี อาเคย
เบาดีวะเบาดีวะ
เบาดีเบาดี ปะไทย
ดูดนมแปะบ้านเลย
เบาดีพี่น้องเบาดี สูงมากครับช่วงนี้สูงมาก
นิ่งเบาสูงกว่าดิ
นิ่ง และก็นิ่ง เบา สูง สูงมากๆ โอ้ หันแล้วพี่น้องหันแล้วหันแล้ว เนี่ยอะไรอีกเนาะนี่เนาะ มันแลนเลย หันกระดงหัวกุดดิพี่น้องมันเอาเอาเอา หยุดหยุดดูหยุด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  เศร้าหันแล้วพี่น้อง เบาดีพี่น้องหยุดแล้วเบาดีเบาดี
แจ็ควีเหรอครับ
ช่วงนี้สองร้อยแปดสิบ
ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สามสองหนึ่งตุ๊บ ไม่ได้ครับ
สามร้อย สี่สิบ
ยกโป้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สามร้อยสี่สิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง
สวัสดี
สำบายดีครับ